นะครับสวัสดีครับวันนี้เอกกี้เชฟนะฮะ ก็คือจอคอมพิวเตอร์จอเก่าเห็นไหมฮะ ซึ่งดูแล้วมันไม่มีประโยชน์ นะครับก็เดี๋ยวเอามาต่อ ออกทีวีกันนะครับว่ามีขั้นตอนยังไงง่ายๆนะครับ จอคอมนะฮะที่ไม่ได้ใช้ มีประโยชน์ครับ ก็อันดับแรกก็คือต้องมีอุปกรณ์นะครับก็คือสาย HDMI ตัวนี้ครับ สาย HDMI เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแถมมาให้แหละนะครับทั้งทีวีเก่าหรือจะซื้อก็ได้ที่ Lazada นะครับ เอาไว้ต่อนะฮะ เข้าใน กล่อง Android อะไรก็ได้เพื่อเข้าดูทีวี อันที่สองเราก็ซื้อของนี่ฮะ ที่ Lazada ก็จะเป็นตัวแปลงสัญญาณนะครับ เป็นตัวนี้ จำไว้เลยนะครับว่าจะต้องมีคำว่า VGA ตัวนี้ครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อที่ตรงด้านคอมนะครับ เอาไปต่อ นะครับก็คือสาย นี้ฮะ นะครับก็มาใส่ง่ายๆ ครับ ใส่ให้เข้ากันนะฮะ นี่แค่นั้นเอง ใส่ให้เข้า แล้วก็ ไขน็อต นะเพราะว่าตูดของคอมพิวเตอร์เนี่ย นะครับ มันก็จะมีช่องอย่างนี้แหละนะครับแต่อันนี้คือต้องเป็นตัวแปลงจำเลยนะครับว่า VGA นะครับอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ90กว่าบาทรวมจะส่งด้วยก็100กว่าบาทนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ด้านหลังก็ไปต่อตรงตูดคอมพิวเตอร์ตรงนี้ครับ นี่มาดูกันนะครับ นี่ง่ายๆนะครับ อาจจะไม่ได้ส่องได้เห็นนะฮะแต่คิดว่าน่าจะรู้คร่าวๆก็คือตูดตรงนี้ครับ นะที่ต่อตรงคอมอะตรงจอก็ใส่ไป ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ถ้าคนเข้าไปดูใน YouTube เอกกี้เชฟก็จะเห็นวิธีการใส่ง่ายๆนะครับ แล้วลองกันสดๆเลยว่า ใช้ได้จริงไหม จอคอมพิวเตอร์เก่าๆก็มีประโยชน์เอามาใช้ได้นะครับ ออกมาเป็นทีวีให้ดูหนังนะครับหรือจะเป็น smart box กล่อง Android ได้หมดเนาะ หัวใจสำคัญก็คือว่าตรงนี้เลย นะครับ หรือมาใส่ให้มีประโยชน์ นะฮะใส่ให้แน่นเลยนะครับ คราวนี้ฝากนิดนึงก็คือว่าตรงเนี้ย จอคอมพิวเตอร์ตัวเก่า สังเกตดูว่ามันจะไม่มีสาย สำหรับต่อออกลำโพงนะฮะ นะครับ ถ้าเราไปซื้อเนี่ยถ้าเราซื้อผิดเนี่ยเสียงมันก็จะไม่ออกแต่ภาพนะ แต่เนี่ยผมแนะนำก็จะซื้อ แล้วให้มีเสียงด้วย นะครับก็ให้ดูตรงนี้ครับสั่งที่ Lazada ก็จะมีเป็นตัวเนี้ยสำคัญเลยนะครับ VGA นี่แหละมันจะมีรูตรงนี้สังเกตได้นะครับก็คือจะมีแถบตรงนี้ให้ก็คือการต่อออกเสียงลำโพงนะครับ เนี่ยฮะต้องใส่ตรงนี้เข้าไปด้วย แล้วเนี่ยก็ไปเสียบกับลำโพงจะเป็นบลูทูธจาวาอะไรก็ได้ นะครับก็เสียบเข้าไปนะครับ ตอนนี้ตัว HDMI เราก็สมมุติว่าผมจะทดลองกล่องทูนะฮะเพื่อจะออกจอทีวีตรงนี้นะครับ เนี่ยสาย HDMI เสร็จปุ๊บก็เราก็มาต่อนี่เลยครับ เนี่ยฮะต่อแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเปิดไฟแล้วลองดูกันนะครับนี่คือกล่อง Android ไปเสียบปลั๊ก จอคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ครับ นะฮะเสียบแล้วครับ จอนี้ก็ไม่ได้ใช้นานนะฮะจอเก่า แล้วเราก็เลื่อนที่จะเป็นจอ EF นะครับ HDMI ดูซิได้ไหม เนี่ยฮะก็จะออกมานะครับแต่เนี่ยคือจอสังเกตได้ว่ามันเป็นจอมันแตกแล้วเนี่ยฮะ นี่จอแตกเลยเราไม่รู้นะฮะเราก็มาใช้ก็จะออกมาเป็นทีวีได้ แต่จอตัวนี้แตกซะละเสียดายจังเลยนะครับ เนี่ยแค่นี้เองครับออกแล้วฮะง่ายๆส่วนเรื่องเสียงใช่ไหมครับเสียงก็นี่เลย ก็ใช้ตัวนี้ นี่ฮะเมื่อกี้นี่แหละเราก็มาเสียบเสียงตัวนี้ เราก็เปิด
Endos, ready to pair. Aux input mode.
เนี่ยเสียงก็ออกแล้วครับ
ชีวิตฉัน มันมีค่าแค่เพียงตอนที่ได้อาศัยมีลมหายใจ อยู่บนพื้นดิน ดีแค่ไหน แล้วที่ในชีวิต นี้ยังเคยได้ยิน
นี่ฮะง่ายๆครับ ก็สามารถใช้จอ
คำว่ารักจากเธอ
คอมเก่าๆ เอามาต่อแล้วก็เป็นทีวีได้เลยนะครับ
สนับสนุนโดย อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ท
โอเคนะครับติดตามดีๆได้จากเอกกี้เชฟนะฮะ
ไฟลายซักผ้าปรับผ้านุ่มออร์แกนิก
บ่าวรอดตายครานี้
นะฮะต่อเสร็จเรียบร้อยครับ
เพราะคุณหญิงแท้ๆ บ่าวหายไข้เมื่อใด บ่าวจะตั้งใจรับใช้